ที่ดินผ่อนได้โดยไม่ต้องวางดาว หรือไม่ต้องกู้เข้าอยู่ได้เลย ใกล้กรุงเทพมหานครแค่ สามสิบห้า กิโลเมตร อยู่ที่ตำบลโคกม่วง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เริ่มต้นที่เดือนละแค่ ห้าพัน บาท ตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป ไปดูกันค่ะว่ามีกี่แปลงบ้าง ว้าว วัชริยาบ้านและที่ดินสวัสดีค่ะพี่น้อง หายหน้าหายตาไปเป็นเดือนนะคะ เนื่องจากว่าไปทำที่ดินอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ กับตรงนี้เลยนะคะ ตำบลโคกม่วง อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้ขอเล่าเป็นสตอรี่เลยนะคะ บ้านดอนข่อยค่ะ เมื่อกี้โรงเรียนบ้านดอนข่อย แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยนะคะ เริ่มต้นมาที่หนึ่งแปลงก่อน แล้วก็มาสองแปลง ตอนอัดนี่สามแปลงนะคะ แต่อาทิตย์หน้าไปโอนอีกแปลงหนึ่งเป็นสี่ค่ะ เข้ามาทีแรกเนี่ย ถนนยังไม่ทำนะ พอผุบเข้ามาทำถนนเลยค่ะพี่น้องคะ ขยายถนน เพราะมีข่าวดีว่าถนนทางหมายเลขสามจะเข้ามาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีของท่านผู้ฟัง ผู้ดูลูกค้า พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่จะได้ที่ดินนี้ไป เอามาดูแปลงแรกที่โอได้มา ห้าสิบ ตารางวาก่อนนะคะ ตรงนี้ผ่อนได้ไม่ต้องวางดาว เพราะว่ามันเป็นของเราเอง ผ่อนกับบริษัทวัชริยาบ้านและที่ดินเอง แรกๆก็ลกให้คุณลุงบรรเจิดเนี่ยนะคะ มาทำให้ แปลงแรก ห้าสิบ ตารางวาตรงนี้นะคะ ในรูปนี่ยังไม่ได้ถม แปลงนี้นะคะ ห้าสิบ ตารางวาโฉนดเลขที่ หนึ่งห้าแปดหกหก ค่ะ ตรงนี้ รังวัดเสร็จแล้ว แล้วก็ถางหญ้าไปได้สักสองเดือน ปัจจุบัน ถมแล้วค่ะ อ่า ปัจจุบันถมแล้วนะคะ แล้วนี่แปลงที่สอง ไปโอนแปลงที่สอง พอต่อมาไม่นาน มันก็ได้แปลงที่สองขึ้นมา และที่ดินอยู่ใกล้กันด้วย แปลงที่สองก็ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวา เลขโฉนด หนึ่งห้าห้าศูนย์เก้า ตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวา พอได้มาเราก็มารังวัด นี่ค่ะ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวา ตรงนี้เรารังวัด ขายอยู่ที่ สามแสน บาท แต่อันนี้จะออกแปลงสุดท้ายนะคะ เพราะโฉนดรอสี่เดือน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เดือนเลย นี่ค่ะ แปลงนี้ สามแสน รอถมก่อนนะพี่น้อง ใจเย็นๆ ทาง สาธารณะกว้าง หก เมตร ตรงนู้นคือถนน ในหมู่บ้านห่างกันไม่ถึงกิโลตรงนั้นนะคะ วิวสวยแบบนี้เหมาะสำหรับพี่น้องที่อยากมีบ้าน อยู่ในท้องนา มันหาซื้อท้องนาไม่ได้นะคะ ในราคาถูกขนาดเนี้ย นี่ค่ะ ตำแหน่งนี้ที่โอให้ช่างมารังวัด พอได้ปุ๊บรังวัดปั๊บรอโฉนดสี่เดือน นี่ค่ะ ขายถูกๆเลย สามแสนต่อรองก็เอาไปเลย หรือใครจะผ่อน ผ่อนตรงนี้ไอ้แปลงร้อยสิบหกตารางวา วางดาวนิดหน่อยแล้วก็ผ่อนได้เลย ถ้า เป็นแปลงนี้นะคะ อันนี้ก็คือโฉนด รังวัดเสร็จละ หัวแดงๆเนี่ย อันนี้คือร้อยสิบหกตารางวา นี่ค่ะ มีเลขครบ แต่มันอยู่ในท้องนารอให้คุณลุงเขาเกี่ยวข้าวแล้วค่อยถม แต่เดี๋ยวจะไปพาไปดูอีกแปลงหนึ่ง แปลงที่สามที่เพิ่งได้มา นี่นะคะ อันนี้ก็ทำกันไปเสร็จละ ในวันที่มาเนี่ยนะคะ ถนนพอได้แปลงที่สองปุ๊บเขาเริ่มทำถนนค่ะพี่น้อง เอาข่าวดีเริ่มมา นี่มาดูรูปแปลงโฉนด อันนี้แปลงที่สาม หนึ่งร้อยสามสิบตารางวา อยู่ดีๆก็ได้มาอีกแปลงหนึ่งหลังจากวันที่รังวัด มาดูกันเลยดีกว่าเขาใกล้อะไรบ้าง นี่ถนนสามศูนย์ห้าหกนะคะ ไปตรงนี้สองกิโล ถนนเส้นนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่ถนนหมายเลขสามสิบสาม ปั๊มน้ำมันจากที่ดินแค่สามกิโลไปวัดตะโกหลวงพ่อรวยนะคะ แล้วก็รีสอร์ทเยอะแยะมากมายเลย ใครรู้จักวัดตะโกก็รู้กันหมดละ ใกล้อบต.กับอนามัยแค่สองกิโลค่ะพี่น้อง ตรงเนี้ยนะ มันจะอยู่ในเมืองอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นที่จัดสรรของทหาร ตลาดชุมชน สถานีรถไฟ บ้านภาชี หกกิโลเมตรจากที่ดินตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ใกล้โรงเรียนเอกชน โรงเรียนอะไรเท่า ใกล้โรงเรียน หกกิโล เนี่ยก็คือสภาพตอนที่ได้แปลงที่สาม นี่ค่ะ พอเรารังวัดแปลงที่สอง เราไปเห็นแปลงที่สามเขาปักป้ายไงคะพี่น้อง ก็จัดการเอาป้ายเขาออกเลย คุยกันได้ก็จบเลย <laughs> วันนี้ขอเล่าเป็นสตอรี่ พอมารังวัดเสร็จยังถมไม่ได้ไง คุณลุงเขาก็ เนี่ย พอรังวัดเสร็จ เดินมาเจอวืบ นี่คือแปลงที่สาม แล้วก็จัดการเอาป้ายออก แล้วเรียกช่างมารังวัดในอาทิตย์ต่อมา อาทิตย์ต่อมาก็มารังวัดเลย กับแปลงที่สามโคกม่วงภาชีนี่ คุณลุงไกด์ คุณลุงใจดี ไกด์พารังวัดเข้ามานะคะ หมาย เอ่อ เอ่อ ร้อยสามสิบตารางวา เลขที่โฉนด เก้าหกห้าห้า ค่ะพี่น้อง นี่ แปลงนี้ ร้อยสามสิบตารางวาถามว่าแบ่งครึ่ง อันนี้โอซี่ค่ะ อันนี้ก็มารังวัดเสร็จละ ร้อยสามสิบตารางวา ผ่อน ได้ สามสิบหกงวด งวดละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท สามสิบหกงวดแต่วางดาว ห้าหมื่น ถ้าเป็นแปลงใหญ่แต่ถ้าเอาครึ่งหนึ่งหกสิบห้าตารางวาไม่ต้องวางดาว ผ่อนได้เลยเดือนละ ห้าพัน บาทอยู่ที่สี่สิบงวด สำหรับหกสิบห้าตารางวาถ้าเอามาแบ่งครึ่งจากหนึ่งร้อยสามสิบ ขณะนี้หนึ่งร้อยสามสิบตารางวาถมแล้วเรียบร้อย ตามมาติดๆอ่ะ นี่ค่ะห้าสิบตารางวาก็ถมแล้วเช่นกัน เมื่อสักครู่นะคะเป็นไดอารี่พอโอได้ที่ดินมาก็ทนุบำรุงเอ๊ะถมซะดีกว่าไหม แดดก็ร้อนแต่ก็ยอมนี่ห้าสิบตารางวา ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มถมให้ด้วย นี่นะคะ ถ้ายังไม่มีคนซื้อก็ทำรั้วไปทำรั้วรอไปเพราะว่าไม่รีบ เพราะอีกหน่อยทางหลวงหมายเลขสามจะเข้ามาอาจจะได้ราคาดีกว่านี้ แต่ถ้าพี่น้องเอาเร็ว ก็จะได้ราคาถูก ถ้าใครมาตัดสดตัดได้เลยนะคะ ไอ้แปลงห้าสิบตารางวาเนี่ยผ่อนไปเดือนละ ห้าพัน สามสิบหก เดือนปิดจบไปไม่ต้องวางดาว และนี่ก็ถนนตั้งหน้าเนี่ยค่ะ ที่ทะลุออกมาสอง สองสามกิโลเนี่ยเนี่ยไปท่าเรือไปสระบุรี เห็นไหมคะความเจริญ ตรงนี้ยังไม่มีไฟฟ้าบอกเลยแต่ว่าอยู่ใกล้หมู่บ้านที่มีไฟฟ้าแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเพราะฉะนั้นจะอยู่ก็คือแค่มาขอไฟแค่นั้น หรือซื้อ หรือผ่อนไว้รอให้ถนนมันเข้าไม่เกินห้าปี สามปีได้เห็นผล จริงๆนะคะพี่น้อง มันเลิศนะ เนี่ยค่ะ และแล้วนี่ห้าสิบตารางวาถมเสร็จ นี่ค่ะเดือนละ ห้าพัน บาทไม่ต้องวางดาว สามสิบหกเดือนปิดจบไปเลย นี่ค่ะเรียบร้อยละปัจจุบันถมแล้ว ส่วนอาทิตย์หน้าโอจะไปโอนแปลงที่สี่ก็จะมีแปลงที่สี่ขึ้นมาเจ็ดสิบสองตารางวาจะตามมานะคะผ่อนได้ไม่ต้องวางดาวเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะ ห้าพัน หรือว่า เพิ่มเดือนไปหน่อยพี่น้องก็จะผ่อนได้ง่ายๆจะตัดสดก็ได้นี่เรียบร้อยแล้วห้าสิบตารางวา และต่อมาโอก็มาโถมแปลงหนึ่งร้อยสามสิบตารางวา ปัจจุบันก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับหนึ่งร้อยสามสิบตารางวานะคะ ผ่อน เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย สามสิบหกเดือนก็คือสามปี แต่วางดาว ห้าหมื่น ตรงนี้นะคะเพราะว่ามันใหญ่กว่าแต่ถ้าใครจะมาตัดสด ได้เลยตัดสดลดให้ค่ะ นี่อันนี้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบตารางวาถมแล้วนะคะ ใครอยากมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา บรรยากาศธรรมชาติหนีจาก ในเมืองมาแล้วอยากแบบ ใครหากินเก่ง กินนกจับกบ ปลูกผักปลูกหญ้า ตรงนี้แนะนำเลยค่ะ หนึ่งร้อยสิบหกตารางวาจะตามมาทีหลังนะคะ รอถมก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ชมกัน และเจ็ดสิบสองตารางวารอถมก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาให้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ชมภาพสวยๆไปก่อนนะคะ และใครชอบ โทรมา ศูนย์ แปด สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ หก หก ห้า ที่ดินแปลงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ซื้อง่ายเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวอะไรดีๆก็จะตามมาค่ะพี่น้องค่ะ